สนุนจากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา ฉันเป็นคนโคตรโชคดี ฉันเป็นคนโคตรโชคดี ฉันเป็นคนโคตรโชค
เฮ้ยมาแล้วแม่เราพี่น้องจ๋า โอ้ยยังอยู่อยู่บ่อย่าไปใส่เด้อ <laughs> อย่าไปใส่เด้อเบิ่งกันแหน่ อยู่ตามหัวตามสวนพืชผักสวนครัวแหละจ้าอยู่ต่างบ้านต่างเมือง
กลางคืน ยามกลางวัน ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่งนี้
เราสิแยก ไอ้นี่ เราเอามาเลยอันเดียว มันห่อนรับเก็บบ่ออก รับบ่ได้เก็บ
ฉัน เปิดรับความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง ทุกสกุลเงิน ทั้งยามหลับ
ไอ้นี่ไอ้พี่น้อง เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งให้หลัง
ยามกลางวัน
บอกพริก
ได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่ง
อันนี้ก็ใบไอ้นั่น
ฉันเป็นคนโคตรโชคดี
ใบแมงลักใบโหระพา
โคตรโชคดี
แล้วก็นี่จ้ะแบบนี้แมงลักเข้าอยู่ แต่แบบเนี้ยสิเป็นคล้ายๆแบบ เขาเอิ้นอีหยังสิว่าใส่สปาเกตตี้อะมันอย่างคือฝรั่งเขาใส่พวกพิซซ่านะ
จากทุกทิศ
รัดเอามาแทนกะเพรารัดบ่มีใบกะเพราปีนี้รัดปลูกแค่ต้นเดียวมันก็บ่ขึ้นมาให้ซ้ำ
เงินทุกบาท
ไอเนี้ยใบอะไรหอมแป้นหอมเปรย์เนาะพี่น้อง
ทั้งยามหลับ
อันนี้แล้วก็สิใส่อันนี้ไว้ใบไอ้นั่น
ยามกลางคืน
แล้วสิใส่ไอ้นั่นไว้
ฉันได้รับการสนับสนุน จากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา
อะไรล่ะ เฮ็ดคือบักถั่วแล้วพี่น้องเออแลบใบอะไร <laughs> หลงหลงลืมลืมนึกไม่ออก
โคตรโชคดี
นะจ๊ะ
ฉันเป็นคนโคตรโชคดี ฉัน เปิดรับความมั่งคั่ง จากทุกทิศทุกทาง ทุกสกุลเงิน
หอมหอมรัดมากใส่ต้มยำคือกับมากินกับมะม่ามันหอมอีหลีไหมพี่น้องเบื้องในขันใบมันใหญ่พี่น้องอุ้ยใบใหญ่อีหลีเราบ่ต้องได้ล้างเราต้องไปล้างไปเอง
สนับสนุนจาก
รัดมาใส่แทนผัดกะเพรา มื้ออื่นแล้วสิใบกะเพรา
ฉันเป็นคน
เอ้ยเห็ดใบกะเพราพุ่นนะ ผัดกะเพราไอ้ยาเมียมากหลายแม่
ฉันเป็นคน
อันนี้โหระพาพี่น้องได้แค่นี้จ้ะ
ฉัน
มันประจำประจำ
ความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง
เนี่ย
ทุกสกุล
โหระพาเห็นแบบนี้ไอ้ไปนึกถึงไอ้ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ยาม
ก๋วยเตี๋ยวไอ้อะไรนะ น้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ
ฉัน
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบอกพริกได้มาหน่อยหนึงแล้วเก็บทีละหน่อยทีละหน่อยมันแดงบ่ทอกันจ้ะ
ฉันเป็น
มันแดงบ่ทอกัน
โชคดี ฉันเป็นคนโคตรโชค ดี ฉันเป็นคนโคตรโชคดี
แบบเนี้ยมันก็ออกไอ้เนี่ยแล้วเราสิถาเอาเม็ดมัน เม็ดมันก็หลายหลาย
ความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง
หวาน
ทุก
รัดปลูกในกระถางมากกว่ารัดบ่ค่อยได้สนใจกับไอ้ปลูกกับพืช
ทั้งยามหลับ ยาม
อีกอย่าง บ้านเมืองญี่ปุ่นเนาะพี่น้องมันไอ้นั่น
ยามกลางวัน ฉันได้
มันแออัดกันมันก็สิเห็นจังซี่ล่ะพี่น้องเนี่ยมันอยู่แออัดกัน
จาก แห่งนี้ตลอดเวลา ฉันเป็นคนโคตรโชคดี
ปลูกต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หยังก็เกรงใจเพิ่นก็บ่ได้ปลูกก็ปลูกแต่ในกระถาง
ฉันเป็นคน
คันเป็นต้นไม้ใส่ปลูกกับดินแล้วก็ปลูกเอาแบบพืชแบบพวกที่มัน
ฉัน
บ่ใหญ่นะพี่น้อง
เปิดรับความมั่งคั่ง จากทุกทิศทุกทาง
ที่มันเติบโตช้านั่นแหละ
เปิดรับเงินทุกสกุลเงิน
คันที่กว้างคือบ้านเมืองเฮาแล้วปลูกอีหยังก็ขึ้นเนาะจ้ะ
หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา
รัดฟังไอ้ ฟังคู่มือ
ฉันเป็นคนโชคดี
เซลท็อกอะไร
ฉันเป็นคน
ฟังทุกวันชีวิตดีเสร็จแล้วให้เฮาคิดดีคิดบวกเด้อพี่น้องเอ้ย
ดี
ให้อีหยังเพิ่นเฮาอย่าไปคิดสิได้คืนเดี๋ยวก็สิได้มาทางอื่น
คั่ง
อีหลีนี่ตัวรัดให้อีหยังผู้ใดรัด
ทุกสกุล
บ่คิดเอานำสิเอานำต่อเพราะว่าฮู้นะ
ทั้งยามหลับ ยามตื่น
ว่ามันบ่ได้กับคนจังซั่นคนแบบนั้นคนแบบไอ้ที่เฮาให้เพิ่นไปอะนะ
ยามกลางคืน ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่ง
ให้ก็สิบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้องก็คือให้ตั้งใจให้ก็ให้อะพี่น้องจ้ะ มันเฮาสิได้มาทางอื่นเด้อบาดนี้อีหลีตัว
ฉัน
มันสิบ่ได้มากับไอ้พวกที่เฮาให้เขาไปดอก
ฉันเป็นคนโคตรโชคดี
เป็นผู้ให้ที่ดีเฮาก็เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมสุดแล้ว
ทุกทิศทุกทาง
มันอยู่นำปากเฮานำแหละเฮาสิได้ดีจังใด
ทั้ง
คิดเอาเว้าเอาพี่น้องเอ้ย
ยาม
อันนี้ไอ้บลูเบอร์รี่ได้มา3หน่วย3หน่วยแล้วไปล้างก่อน
ฉันได้
เก็บมาบุ้ยเก็บ
การสนับสนุน
ตอนที่กลับมาจากไทยได้เต็มต้นพี่น้องนี่จ้าได้ประมาณนี้พี่น้องจ้า
ฉันเป็น
รัดเก็บมาบ่เบิดมันฮ้อนเรื่องของเรื่องนี่อีกอย่างรัดเก็บมาแล้วก็เก็บทีละนิดละหน่อย คันตั้งใจเก็บอีหลีมันก็ได้หลายอยู่พี่น้องนี่จ้าประมาณนี้อันนี้ก็ไอ้นั่นแหละไอ้หอมเอียงหอมเปรย์ป่ะจ้ะ หอมเปรย์แบบขึ้นอะไรอะ ผักชีใบเลื้อยอีหยังเพิ่นอันนี้ก็ไอ้นั่นใบแมงลักจ้ะ
ทั้งยาม
ใบแมงลัก
ยาม
แล้วก็ไอ้นี่บอกพริกได้2-3หน่วย4หน่วย บอกพริก
ยามกลางวัน
อันนี้ก็ได้หน่วยเดียวอันนี้ก็นี่แหละจะประมาณนี้แหละจ้ะ
จาก
เดี๋ยวเราจะไปล้างแล้วก็ไอ้นี่ก็ต้มอ่ะจ้ะแล้วไอ้เปิดไอ้นั่นแล้วต้มน้ำร้อนแล้วแล้วต้มน้ำร้อนแล้ว โอเคว่าแล้วก็ไปกัน เดี๋ยวยกกล้องกัน
ฉัน
ออกไปทีละอย่างกันเนี่ยจ้ะ เนี่ยประมาณนี้แหละ
ฉัน เปิดรับความมั่งคั่ง จากทุกทิศทุกทาง
น้ำคือบ่ทันบุดๆแล้วบัด
รับเงินทุกสกุล
รัดบ่มีหม้อรัดเอาหม้อมาใส่ต้มจืดแล้วก็เลยสิเอาอันนี้
หลั่งไหลเข้า
นี่จ้ะ
ทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน
เดี๋ยวรัดล้างก่อนนะจ๊ะว่าแล้วก็ล้างก่อนอันนี้ต้มไปก่อน
ฉันได้รับ จากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา
หมุนหน้าหมุนหลังอย่าเวียนหัวเด้อจ้ะ
ฉันเป็นคนโชค
หมุนหน้าหมุนหลัง
ฉันเป็น
อย่าเวียนหัวเด้อ วันนี้บ่เห็นเด้อพี่น้อง
คนโคตรโชคดี ฉัน เปิดรับความมั่งคั่ง จากทุกทิศทุกทาง ทุกเสมอ ทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน
อันนี้บอกพริกรัดบ่ล้างจ้ะยังรัดมันเน่าแล้วสิเก็บใส่ตู้เย็นไว้
ฉันได้รับการสนับสนุน
น่าจะขันน้ำใส่จังอันนี้
จากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา
แล้วสิบ้างไว้ก่อน
ฉันเป็นคนโคตรโชคดี
อันนี้ว่างแล้วก็ล้างแล้วก็ใส่ปากก่อนพี่น้องจ้ะ
ฉัน
<laughs>
ฉัน เปิดรับความมั่งคั่ง ทุกทาง ฉัน สนุนจากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา ฉันเป็น
แล้วสิใส่แบบนี้ไว้ให้มันสะเด็ดน้ำจ้ะ
ฉัน
ให้มันสะเด็ดน้ำคุณน้ำเดือดบุดๆแล้วพี่น้องเอ๋ย
ฉันเป็นคนโคตรโชคดี ฉัน เปิดรับความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง ทุกเสมอ ทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน ยาม
พากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะจ้า
ฉันได้
อยู่บ้านเมืองไทยเฮาหรืออยู่ประเทศเนาะ
ตลอดเวลา ฉัน
บลูเบอร์รี่มีอยู่หน่วยหนึ่งกินอีกก่อนพี่น้อง
ฉัน
นี่จ้ะ
โคตรโชคดี ฉัน
พอดีแล้วได้กินกับมาม่านี่ เดี๋ยวเราเสียไอ้ล่างก่อนเราจะไปเอาไอ้ถั่วมาล้างก่อน
ฉัน ทั้งยามหลับ ยาม
นะจ๊ะพี่น้องรัดลวกก่อนเนาะ ล้างก่อนล้างก่อน น้ำเดือดแล้ว
ฉันได้รับการสนับสนุน ฉัน
มันต้องหั่นก่อนตัวเนี่ย
เปิดรับความ
เดี๋ยวเราจะวางไว้ก่อนเราจะลวกอันนี้ก่อนลวกที่จะกินก่อน
ทุก
แต่ว่าเราลวกบ่เบิดพี่น้องมันหลายโพดแล้วสิเอาประมาณซ้ำลวกที่สิกินเนาะจ้ะ
อย่าง
เราจะเอาไว้ถ้าลวกมื้ออื่นคันลวกทิ้งไว้รัดบ่มักแหมไอ้ถั่วคันลวกไว้โดนมันสิเป็นอีหยังบ่ยำมันยำอีหยังอะพี่น้องเป็นเมือกๆอะ
จาก
รัดบ่มักแหม
ตลอดเวลา ฉันเป็นคน
รัดบ่ได้ใส่สารหยังเลยเด้พี่น้อง เห็นบ่ไอ้แมงมันจะมากินพวกมดพวกอีหยังมาแล้วก็กำจัดด้วยไอ้ที่รัดว่านั่นแหละรัดไม่เอายารัดไม่ใช้ยา
เปิดรับความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง
เอาว่าแล้วก็ไอ้นี่ก่อนพี่น้องจ๋า ลวกก่อนจ้า
เงิน
รัดเอาจานมาวางไว้นี่ว่าท่านได้เก็บสับมันแห้งนะ
ยามตื่น
แล้วก็เลยมาอย่างนี้
ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา ฉันเป็นคนโคตรโชคดี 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 ฉัน เปิดรับความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง ทุกสกุลเงิน ทั้งยามหลับ
มันสิได้บ่ล่ะพี่น้องก็ลวกสองเทื่อเนาะ
ยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน
แม่นบ่ล่ะ
ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่ง
ปกติแล้วใส่หม้อใหญ่แล้วก็บุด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 เนี่ยจ้ะ
ฉันเป็นคนโคตรโชคดี ฉันเป็นคนโคตรโชคดี ฉันเป็นคนโคตรโชคดี
หลายโพดแต่บ่ หลายโพดแต่บ่เราพี่น้องจ๋า
มั่งคั่ง
โอ้ยก่อยก็เฮ็ดจังซี่เด้อบาดนี้
เงิน
เดี๋ยวเราสิว่าไว้จังได๋ล่ะบาดนี้
เงินทุกบาท
โอเค
หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน
โอเคพอกัน เฮ็ดกันแล้ว เจอกันแล้ว
ทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน
เดี๋ยวนี้เราก็สิใส่ถุงไว้จ้ะ
ยามกลางวัน
เราจะใส่ถุงไว้
ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดี
ฉันเป็นคนโชคดีซะแล
ฉันเป็น โคตรโช้คดี
ว โชคดีคู่มือคือเว้นเด้อพี่น้องเอ้ย
โชคดี
น่ะหล่นแล้ว
ฉัน เปิดรับความมั่งคั่ง จากทุกทิศทุกทาง ทุกสกุลเงิน ทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน
เปิดฟังคู่มือเด้อพี่น้องเอ้ย
ยามกลางวัน
เซลท็อก
ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา
เว้ากับปากเฮาเนี่ยมันก็มีความสุขแล้วตัวคิดเอา
ฉันเป็นคนโคตรโชคดี ฉันเป็นคน
นะพี่น้องมื้ออื่นก็ต้มอีกจ้ะรัดมันต้มต้มแล้วก็กินเม็ดมันน่ะพี่น้องนะกินเม็ดมันน่ะอุ้ยเสียบ
ฉันเป็น
กิน
ฉัน เปิดรับความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง
สิไปใส่เนาะบาทนี่ มันคือหลายแท้แต่ละอย่างเลย
ทุกสกุลเงิน ทั้งยามหลับ ยามตื่น ยามกลางคืน ยามกลางวัน ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา ฉันเป็น
ว่าแล้วก็เอาองุ่นมากิน <laughs>
ฉันเป็นคนโคตรโชคดี ฉันเป็นคนโคตรโชคดี
มันหลายแล้วใช่จังไรน้ำมันเนี่ย
ฉันเปิดรับความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง
มันก็สิกลับนะก็พี่น้องให้มันเดือดตัวนี้ก่อนจ้ะ
ทุกสกุลเงิน ทั้งยามหลับ ยามตื่น
อันนี้รัฐทำต้มไว้เนี่ย
ยามกลางคืน
ซุปกระดูกหมู
ยามกลางวัน ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาลแห่งนี้ตลอดเวลา ฉันเป็นคนโคตรโชคดี ฉันเป็นคนโคตรโชคดี ฉันเป็นคนโคตรโชคดี
แล้วเทปคลิปโดนเราสิบ่โดนบ่นอนจ้ะพี่น้องจ้ะ
ฉัน เปิดรับความมั่งคั่ง
เดี๋ยวรัดตัดคลิปก่อนแล้วรัดให้ต้มก่อนจ้ะต้มแล้วใส่จานใส่ใจเดี๋ยวแล้วสีท้ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะ
จากทุกทิศทุกทาง เปิดรับเงินทุกสกุลเงิน
มันโดนแล้วพี่น้องจ้ะเนาะจ้ะเดี๋ยวพอกันใหม่เนาะจ้ะ
เงินทุกบาท